ส่วนละครรีเมคเรื่องเรือนแพก็ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องไปแล้วค่ะ โดยครั้งนี้นอกจากนักแสดงคุณภาพที่จะมาร่วมประชันบทบาทกันแน่นจอแล้ว ยังได้สามหนุ่มหล่อกระชากใจ ทั้งสนส่งไพศาล กันและโตโน่เดอะสตาร์มาถ่ายทอดบทสามเพื่อนรักที่มาหลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน นั่นก็คือเอกบุษกร ซึ่งช็อตว้าวก็ตอนที่เหล่านักแสดงนำเขาต้องโพสท่าถ่ายรูปตาม character ที่ได้รับในเรื่อง งานนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็เลยช่วยบิ้วอารมณ์น้องใหม่ได้ถึงใจแบบนี้ละค่ะ
โอเคครับได้ปล่อยปากนิดนึงดี เนี่ยสวย สวยละ เห็นไหม ยิ้มหล่อ ยิ้มแบบชัยยาเลยโอเคครับหนึ่งสองสาม ชยามิชัยอ่ะ
ส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ต้อมนหทัยเนี่ยหายห่วงเรื่องการโพสท่า <laughs> แต่สิ่งที่ทำให้เจ๊หนักใจกลับเป็นสิ่งนี้ละค่ะคุณผู้ชม
หนูว่าจะเอาไอ้เนี่ย ใส่เข้าไปอีกนิดนึงจะได้ดันช่วยดันอาไปขโมยขโมยถ้วยน้ำจิ้มมาให้หนูอันดิ
ว้าว และตอนนี้ละครเรื่องเรือนแพก็เดินกล้องถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งว้าวดาราก็สัญญาว่าจะพาไปว้าวเบื้องหลังกองถ่ายละครเรื่องนี้มาให้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ